Investment Token อย่าง RealX เนี่ยฮะจะเป็นเหรียญขาว เหรียญขาวข้อแรกเลยที่เห็นได้ชัดเนี่ยฮะมันจะต้องมีสินทรัพย์ที่อยู่ข้างหลังนี่ฮะเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะมั่นคง อย่างตัว RealX มีคอนโด สามร้อย กว่ายูนิตอยู่ข้างหลัง ก็เราก็จะเห็นภาพว่ามันค่อนข้างมั่นคงมาก ปีแรกเนี่ยเราให้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ เวลาเราพูดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จพูดง่ายๆถ้าเราลงทุนสักล้านบาททุก สาม เดือนเนี่ยก็จะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทไหลเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ
ต้องบอกนะครับว่าอสังหากลางเมืองในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทองหล่อสุขุมวิทพญาไทสาทรสีลมรัชดาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นอสังหาทองคำที่แบบราคาเนี่ยมีการขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะมีโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เห็นว่าราคาอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วใน at the end เนี่ยมันก็มีราคาที่สูงกว่าเดิมนะครับแต่ว่าข้อเสียของการที่จะเป็นเจ้าของอสังหาเหล่านี้ได้เนี่ยคือเราจะต้องมีเงินเยอะมากเลยนะครับคือไม่ใช่แค่มีเงินหลักล้านนะหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องมีหลักสิบหรือถ้าอยากจะได้เป็นแบบที่ดินอย่างเงี้ยผมว่าร้อยล้านบางครั้งยังไม่พอเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเล็งอสังหาอะไรไว้เนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนทั่วๆไปก็จะไปหาเป็นคอนโดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุดในทำเลเหล่านี้นะครับก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเร็วๆนี้เองเนี่ยมันมี innovation ตัวใหม่นะครับก็คือมีการเปิดตัวเหรียญ token สำหรับการลงทุนในอสังหาของบริษัทชื่อว่า RealX ขึ้นมานะครับบริษัทเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของบริษัทพัฒนาอสังหาชั้นนำ Origin นะครับก็ Origin เขาเนี่ยก็มีโครงการเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดโรงแรม Service Apartment Service Residence เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทำเลมักจะอยู่ในระดับแบบ A หรือว่า B นะครับ RealX เนี่ยรายละเอียดของเขาเนี่ยเขาถือว่าเป็น token ประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเอาคอนโดระดับเทพของ Origin นะซึ่งอยู่ในทำเลทองของกรุงเทพเลยนะครับเอามาทำสิ่งที่เรียกว่า Tokenization ครับซึ่งอารมณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสัญญาซื้อขายประเภทหนึ่งนะครับที่อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลเนาะผู้ที่ถือเหรียญ token ดิจิตอลตัวนี้นะจะมีความเสมือนกับเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมหรูทั้งสามแห่งในทำเลทองของกรุงเทพนะครับโดยที่หนึ่งเหรียญหรือว่าหนึ่ง RealX เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับการเป็นเจ้าของคอนโดหรูเหล่านั้นเนี่ยในพื้นที่หนึ่งตารางนิ้วครับพอมีสิทธิ์เสมือนกับการเป็นเจ้าของที่หนึ่งตารางนิ้วเองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ราคาที่ทุกๆคนที่ต้องจ่ายในการเป็นเจ้าของเนี่ยลดลงนะครับจากหลักประมาณสิบล้านบาทเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านบาทต่อเหรียญเท่านั้นด้วยโครงสร้างแบบนี้เองเนี่ยเลยทำให้คนทั่วๆไปนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายนะครับสามารถที่จะเป็นเจ้าของอสังหาในทำเลที่สุดยอดเหล่านี้ได้ซึ่งการเป็นเจ้าของแบบนี้เนี่ยมันมีข้อเสียที่ว่ามันไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้เนาะแต่มันก็มีข้อดีที่ว่าเราสามารถที่จะรับผลตอบแทนในรูปแบบของค่าเช่าหรือว่าผลตอบแทนรูปแบบของการขึ้นหรือลงในของราคาเหรียญ RealX ในอนาคตได้ด้วยนะครับก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าคอนโดทั้งสามโครงการที่เชื่อมต่อกับ token RealX เอาไว้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะมีการนำเอาห้องคอนโดที่มีอยู่เนี่ยออกไปปล่อยเช่าครับเป็น Service Resident ซึ่งก็จะมีแบรนด์ชื่อดังอย่างแฮมตันนะครับมาช่วยในการบริหารห้องเช่าให้ทำให้เจ้าของ token เนี่ยก็ไม่ต้องไปบริหารห้องเช่า ไม่ต้องไปบริหารจัดการเองนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าของ token RealX เนี่ยนะครับมันไม่ใช่การซื้อสินทรัพย์เก็บเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นการซื้อสินทรัพย์ที่มีการจ่ายเงินเป็นผลตอบแทนให้กับเราทุกไตรมาสด้วย เพราะว่าในเบื้องหลังของมันเองเนี่ยมันก็คือเป็นคอนโดที่มีการปล่อยเช่าออกไปนั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแล้วคนที่มาเช่าคอนโดเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นใครบ้างนะครับผมก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเนื่องจากทำเลของคอนโดที่เอามาผูกกับเหรียญ RealX เนี่ยนะครับมันก็เป็นคอนโดที่อยู่ในทำเลทองหล่อทำเลพญาไทแล้วก็ทำเลพร้อมพงษ์เพราะฉะนั้นคนที่มาเช่าคอนโดตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งอ่าเป็นต่างชาตินะครับเป็นคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งก็จะทำให้เขาพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะจ่ายเป็นราคาพรีเมียมได้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเหรียญ RealX เนี่ยมันก็จะสามารถจ่ายผลตอบแทนออกมาให้กับนักลงทุนได้นั่นเองครับทีเด็ดของเหรียญ RealX นะครับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์พิเศษเลยที่ว่าถ้าเกิดว่าเราถือเหรียญตัวนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณ หกถึงสิบ ปีนะครับแล้วคอนโดที่มีอยู่เนี่ยที่มันเป็นสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้เหรียญ RealX ตัวนี้มันมีการราคาขึ้น แล้วก็ได้กำไรเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าโครงการเขาตัดสินใจที่จะขายออกไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอากำไรที่มันได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมาแบ่งให้กับผู้ถือ token RealX นี้ได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับการเก็งกำไรคอนโดเลยนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเป็นแบบหลักแสนหลักล้านเนอะแค่หลักร้อยก็สามารถที่จะฟินได้แล้วนะครับส่วนในอนาคตนะครับการเติบโตของเหรียญ RealX เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเราจะมีคอนโดเพิ่มเติมไหมจะมี RealX เวอร์ชันสอง ออกมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดจากดรวีผู้บริหารโครงการของ RealX กันเลยครับ
เราเริ่มจากคริปโตก่อนละกัน เพื่อความง่าย เพราะว่าหลายคนก็รู้จักคริปโตอยู่แล้ว เวลาเราพูดถึงคริปโตเนี่ยเราก็จะคิดว่าบิตคอยน์นึกถึง Ethereum เราเรียกเหรียญลักษณะนี้เท่าแบบง่ายๆเราเรียกว่าเหรียญเทาเพราะว่าเหรียญเทาในที่นี้ก็คือทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไร back up ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อว่าเหรียญเหล่านี้ในอนาคตจะเอาไปใช้ได้อะไรได้ ประโยชน์การใช้สอยมันมีเยอะจริง แต่ว่าบางตัวก็ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยอย่างบิตคอยน์เป็นต้น แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันดีมากอย่างบล็อกเชนมันก็เลยทำให้เกิดความเชื่อขึ้นในขณะที่ฟากฝั่งหนึ่งจะเราจะเรียกว่าเหรียญขาว อย่าง investment token อย่าง realx เนี่ยฮะจะเป็นเหรียญขาว เหรียญขาวข้อแรกเลยที่เห็นได้ชัดเนี่ยฮะมันจะต้องมีสินทรัพย์ที่อยู่ข้างหลังนี่ฮะเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะมั่นคง อย่างตัว realx มีคอนโดสามร้อยกว่ายูนิตอยู่ข้างหลัง ก็เราก็จะเห็นภาพว่ามันค่อนข้างมั่นคงมาก นอกจากนั้นยังไม่พอ realx ยังได้รับการอนุญาตจากทางกลตผ่านกระบวนการมีผู้ตรวจสอบบัญชีอย่าง อี วาย มีที่ปรึกษาด้านกฎหมายอย่าง Baker McKenzie เรากำลังพูดถึงคนที่ทำบล็อกเชนให้เป็น tokenx บริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ เรายังมี trustee อย่างบริษัทหลักทรัพย์จัดการไทยพาณิชย์ คือแค่ฟังเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมั่นคง ไม่เหมือนกับเหรียญเทาที่เมื่อครู่นะครับไม่มีอะไรเลย เพราะงั้นเนี่ยในส่วนของตัว investment token เนี่ยคนซื้อก็จะซื้ออย่างสบายใจ อันนี้เวลาเหรียญตัวนี้เข้าไป list ในตลาดแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นราคามันจะผันผวนแต่ผันผวนได้มากไหมก็คำตอบก็คือมันคงไม่ได้มากนะก็เหมือนเปรียบเทียบกับราคาคอนโดในเมืองดีๆอย่างเงี้ยราคามันจะขึ้นไป สามแสน หรือจะขึ้นไปอย่าง สี่แสนนี่ยากละในขณะเดียวกันเวลามันตกมันก็คงไม่ตกแบบว่า สามแสน ลงมาเหลือ สองแสน มันตกก็อย่างมากก็ สองแสนเจ็ด สองแสนแปด นี่ก็ถือว่าเยอะมากละก็จะทำให้คนที่ถือเหรียญขาวนะฮะอย่าง RealX เป็นต้นเนี่ยครับสบายใจว่าไม่ต้องมานั่งกลัวว่าโอ้โหราคาเหรียญมันจะตกแบบฮวบฮาบแบบนี้ครับ เรามาดูผลตอบแทนที่ RealX ให้ผลตอบแทนก่อนนะปีแรกเนี่ยเราให้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ เวลาเราพูดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จเราจะจ่ายผลตอบแทนทุกไตรมาสทุกสามเดือนพูดง่ายๆถ้าเราลงทุนสักล้านบาททุกสามเดือนเนี่ยก็จะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทไหลเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติแต่ในแง่ความเป็นจริงเนี่ยมันจะจ่ายผลตอบแทนที่แท้จริงนะฮะแล้วก็ไปบวกลบคูณหารไปหักลบกันในในไตรมาสที่สี่แต่ทั้งปีได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แน่ๆในปีแรกปีที่สองเป็นสี่บาทสลึงปีที่สามเป็นสี่บาทห้าสิบและปีที่สี่ สี่บาทเจ็ดสิบห้าจนถึงห้าบาทในปีที่ห้าเวลาเราพูดถึงห้าบาทในปีที่ห้าก็ง่ายๆถ้าลงทุนล้านบาทใช่ไหมฮะก็ทุกสามเดือนเราได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทโดยคร่าวๆคราวนี้ถามว่ามีปัจจัยเสี่ยงไหมอันนี้เนี่ยเรากำลังบอกว่าเป็น minimum guarantee จ่ายแน่ๆสมมุติเกิดถ้าเกิดเราปล่อยเช่าคอนโดในระหว่างนั้นเนี่ยถ้ามันดีกว่าที่เราตั้งไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ห้านี้นะครับเราก็จ่ายตามจริงนั่นคือมากกว่านั้นอีกแต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นปุ๊บเข้าข่าย minimum guarantee เลยคราวนี้ประเด็นหลักมันคือว่าอ้าวแล้วไม่กลัวหรอว่าอยู่ดีไม่มีตังค์จ่ายเราได้ทำข้อตกลงนี้ตอนที่คุยเรื่องสัญญาอะไรกับทาง Origin Origin ก็เป็นผู้ขายคอนโดให้เราจำนวนสามร้อยกว่ายูนิตนะครับ ด้วยเงื่อนไขว่าอยู่ต้อง minimum guarantee อ้าวแล้วเป็นไปได้ไหม Origin ไม่มีตังค์จ่ายเรากำลังพูดถึงโปรเจกต์เรา สามพันห้าร้อย ล้าน สามพันห้าร้อย ล้านปีแรกต้องจ่าย สี่เปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทผมมองว่า Origin ตอนนี้น่าจะตกประมาณสัก สามสี่หมื่นล้านบาทกับตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทมันจำนวนเล็กมากเขาเสียชื่อตรงนี้ไม่ได้เพราะเขายังต้องคิดการใหญ่อีกหลายๆอย่างเพราะงั้นก็ด้วยหลายๆอย่างที่เราเห็นภาพนี่ฮะก็ค่อนข้างจะสบายใจอย่างหนึ่งได้ว่าเราคงทำได้ตามที่ commit ไว้กับทางคนที่ถือหน่วยลงทุนหรือตัว investment token เนี่ยครับ เอาอันดับแรกก่อน ระหว่างทางเราก็คงจะบริหารค่าเช่าไปคิดว่าคงจะพยายามขึ้นค่าเช่าไปอย่าง at least ก็คือสามปีครั้งแน่ๆถ้าเศรษฐกิจดีอะไรดีอาจจะสองปีครั้งหรือหนึ่งปีครั้งแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของค่าเช่าเนี่ยก็คงไม่ต้องห่วงเราก็รับตลอดห้าปีแรกประกอบกับเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเรื่องของการันตีขั้นต่ำ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีแรกจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ห้าขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะงั้นเนี่ยด้วยปัจจัยที่บอกมาเนี่ยตรงนี้ก็คงสบายใจได้ คราวนี้เรามาดูว่าอ้าวตอนแรกเราผ่านไป ห้า ปี ผมใช้ศัพท์ว่า charming ห้า ปีแรกที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเรื่องของการ commit หรือสัญญิงสัญญาว่าจะต้องจ่ายผลตอบแทนให้ได้แบบแน่นอนอย่างต่ำแน่ๆ ก็เหมือนกับผู้หญิงที่มี charming ครับมีเสน่ห์แล้วก็มั่นคง ซึ่ง เรากำลังพูดถึง minimum guarantee พอเราขยับมาจนถึงปีที่ หก ถึงปีที่ สิบ เราจะเรียก phase นี้ว่าเซ็กซี่ก็เวลาเราแต่งงานกับผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องมี moment ของการเซ็กซี่เซ็กซี่นี่คือ wow ไม่ว่าจะเรื่องของเออเรามีความรู้สึกว่าอยู่เขาแล้วเนี่ย จิตใจพองโตเลยก็แล้วแต่นะครับคือตั้งแต่ปีที่หกเนี่ยเราวางแผนจะขายคอนโด ซึ่งใน filing ที่ส่งกับทางกลตเนี่ยเราก็บอกว่าปีที่หกเราจะเริ่มขาย สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วก็ขยับเป็น สิบห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรามาดูกันเราดูที่ทีละ scenario กันนะฮะถ้าระดมทุนได้ตามที่สัญญิงสัญญาไว้เนี่ยฮะคอนโดทั้งหมดที่เราจะซื้อเนี่ยคือสามร้อยหกสิบ ยูนิต สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากำลังพูดถึงคือ สามสิบหก ยูนิต สามสิบหก ยูนิต เรากำลังพูดถึง site ที่เรากำลังจัดการอยู่ตอนนี้มีทั้งหมดสาม site อันประกอบไปด้วยหลังเอ็มโพเรียมซอยยี่สิบสี่ทองหล่อพญาไทเวลาเราพูดถึงสามสิบหก ยูนิตเนี่ยหารสาม สิบสอง ยูนิตเราขายทั้งปีก็เท่ากับที่ละเดือนเห็นไหมฮะว่ามันยากยากลำบากไหมคำตอบคือไม่ค่อยยากลำบากเลยเดือนละหนึ่งยูนิตไม่พอนะฮะยูนิตที่เราซื้อเนี่ยตกประมาณสัก ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ตารางเมตรโดยประมาณยูนิตในไซส์ขนาดนี้กับ location ที่เรากำลังพูดถึงหนึ่งใน best location ของประเทศไทยเนี่ยฮะมันจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า super liquidity unit นั่นหมายถึงไงเป็นคอนโดที่ซื้อง่ายขายคล่องราคาก็ดีอะไรอะไรก็ดีอยู่ใน location ที่ดีมากๆเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของสภาพคล่องในการขายเนี่ยก็เราก็ให้ความมั่นใจกับผู้ที่ถือหน่วยลงทุนว่าเรื่องของการขายเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัจจัยหรือเป็นประเด็นที่ทำให้ห่วงใยมาส่วนที่สองส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนที่เรากำลังคำนึงถึงผลตอบแทน เวลาเราคำนึงผลถึงผลตอบแทนเนี่ยเราก็ต้องเอาสถิติเก่ามาดูเราปุ๊บได้ตัวหนึ่งอะว่าปีหนึ่งเนี่ยแนวโน้มคือ ขึ้นน่าจะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสูตรคณิตศาสตร์แบบง่ายๆเลยนะฮะมันก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หก เห็นไหมฮะเริ่มต้นมัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ พอปลายปีเนี่ยบวกเข้าไป หกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์หก พอ หนึ่งจุดศูนย์หก เสร็จยกกำลังหกมันจะออกได้ตัวเลขประมาณหนึ่งจุดสี่หนึ่งเอาง่ายๆนะผ่านไปหกปีราคาขายเนี่ยควรจะบวกเข้าไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบง่ายๆแต่คราวนี้เราก็คิดว่าคอนโดที่เราจะขายเนี่ยมันไม่ใช่มือหนึ่งเป็นคอนโดที่ใช้แล้วจริงแต่ได้รับการดูแลอย่างดีสม่ำเสมอเคยเห็นคอนโดไหนไหมฮะที่เวลาเราเดินเข้าไปอย่างผมยกอย่างเช่นซอยยี่สิบสี่ฮะเวลาเดินเข้าไปเนี่ยเราเห็นฝรั่งนอนอาบแดดอยู่ที่สวนเนี่ยฮะซึ่งมีสิบไร่ลองคิดดูนะครับเป็นคอนโดใจกลางเมืองที่ฝรั่งเนี่ยกล้านอนเห็นภาพไหมฮะแม้ว่าเราจะเป็นคอนโดที่ใช้แล้วห้าปีการดูแลการดูอะไรก็เหมือนกับโรงแรมชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็กะว่าเออแทนที่เราจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณสัก สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่หกไปเนี่ยถ้ากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอะไรตัวเลขที่ดีมาก เพราะงั้นเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าตอนช่วง charming ที่ได้ตัวเลขแน่นอนได้ผลตอบแทนแน่นอนตั้งแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปลุ้นกันตอนปีที่หกถึงปีที่สิบซึ่งปีที่หกถึงปีที่สิบเนี่ยมันจะได้อยู่สองส่วนด้วยกันส่วนแรกเลยนะฮะคือค่าเช่าที่ยังทำอยู่ทำงานอยู่ตลอดเวลาอีกส่วนหนึ่งคือเริ่มขายขายคอนโดแล้วอ่ะสมมุติเกิดเราถือไว้สิบเหรียญ นะครับขาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเหรียญของเราจะถูกเราเรียกว่า burn เหรียญมันก็จะเหลือเก้าเหรียญหนึ่งเหรียญที่ขาดไปเนี่ยจำนวนเหรียญที่เราอยู่ในระบบเราน้อยลงอยู่ดีน้อยลงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเงินเข้าบัญชีเราเพราะงั้นในช่วงของปีที่หกถึงปีสิบเนี่ยคือการลุ้นว่าเออในช่วงเซ็กซี่เนี่ยจะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน สมัยก่อนเนี่ยซื้อคอนโดเองไม่ว่าจะ location เจ๋งยังไงแล้วแต่ถ้าเราซื้อ unit เดียวนี่นะฮะปัญหาเนี่ยทำทำไปปุ๊บนี่นะฮะอยู่ดีๆเขาใช้ใช้อยู่นี่นะฮะน้ำไม่ไหลไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะฮะสิ่งที่ผู้เช่าทำอยู่คือไงโทรหาเรา ไม่ว่าจะเวลากี่โมงก็พอคือความสุขของเราเนี่ยจะหายไปทันทีเลยหายวูบไปกับตาเลยเพราะงั้นการที่เราต้อง handle กับเรื่องของการปล่อยเช่าคอนโดโดยตรงเนี่ยเป็นสิ่งที่โอ้โหเหนื่อยมากปัจจัยเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะคอนโดดีขนาดไหนมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ทำไมเราไม่ตัดไอ้ความยุ่งยากนี้ออกไป เอาเงินน้อยหน่อยก็ยังดีทำให้ตัวเราเองมีความสุขปล่อยๆไปแล้วเกิดอีกปัญหาหนึ่งอยู่ดีๆไม่มีผู้เช่าไม่มีผู้เช่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะคือเราก็ต้องจ้างนิติบุคคลอาคารชุดให้หาให้เราซึ่งปัญหาการไม่มีคนเช่าเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากขณะนี้เพราะงั้นเราเราแทนที่เราจะต้องมานั่งลำบากเองเราไปให้คนอื่นจัดการไม่ดีเหรอเราไม่ต้องไปห่วงใยเลยว่าอยู่นี้เราจะไม่ว่างเพราะว่าเขาใช้วิธีเฉลี่ยคือถ้าเป็นของ RealX ที่เราพูดถึงเนี่ยเรากำลังพูดถึงสามร้อยกว่ายูนิตทั้งหมดเลย based on ผลตอบแทนที่ชัดเจนตัวนี้เรากำลังเปรียบเทียบ RealX นะฮะกับเรากำลังเปรียบเทียบว่าเราซื้อคอนโดเองอ่ะเรามาดูอีกอันหนึ่ง RealX นะครับเปรียบเทียบกับกองทุนอสังหาริมทรัพย์สมัยก่อน property fund เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวของ property fund คือมันไม่มี exit strategy มันไม่มีทางออกอย่างเช่นผมลงทุนอันหนึ่งเป็นคอนโดหรูเลยพอลงทุนไปปุ๊บนะฮะช่วงแรกดีการจ่ายดีอะไรดีโอผลตอบแทนดีทำไปทำมาเจอโควิดบ้างอะไรบ้างทุกวันนี้ราคาของตัวหุ้นตัวนี้นะฮะ จากสิบบาทตอนนี้ลดลงมาเหลือ เอ่อประมาณสักหกบาทขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเรามีทางออกมั้ยทางออกของเราคือต้องขายหน่วยลงทุนนี้ไปคอนโดก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็ต้องเปลี่ยนมือไปถ้าเราจะเปลี่ยนมือตอนนี้เราขาดทุนเท่าไหร่ฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัว RealX ไม่ใช่ตัว RealX ที่ปีที่หกจนถึงปีที่สิบไปเราเริ่มทยอยขายหมดแล้วก็จบในตัวเองอ่ะคราวนี้เราเปรียบเทียบกับตัว RealX กับ REIT REIT เนี่ยก็คล้ายๆกองทุนอสังหาริมทรัพย์ฮะแต่เขาทำอะไรได้หลายอย่างนะเอาข้อแรกก่อนเขากู้ได้เขาซื้อโปรเจกต์ใหม่ได้ตอนนี้เนี่ยเรามั่นใจแล้วว่า RealX เนี่ยโปรเจกต์เจ๋งแล้วก็เขามีเงินเขาไม่ได้กู้อะไรยังไงเราก็เห็นการใช้เงินแบบ ชัดเจนมากทุกเดือนทุกเดือนแต่พอเป็น REIT ปุ๊บอยู่ดีๆไปกู้มากู้มาทำอะไรซื้อโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้พอไปดูโปรเจกต์ปรากฏว่าโปรเจกต์ไม่ดีเราห้ามเขาได้ไหมฮะไม่ได้เห็นภาพไหมครับเพราะงั้นสิ่งที่ RealX กับสิ่งที่ REIT ต่างกับ REIT ยังไง REIT เนี่ยมันจะเจอความไม่แน่นอนอีกหลายอย่าง เหมือนกับบริษัทเลยเจอความไม่แน่นอนแต่ของ RealX ทุกอย่างชัดเจนตรงปก ทุกวันนี้ถ้าเราฝากธนาคารเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ต้องหลายสิบล้านเพราะงั้นการได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของการฝากเงินเนี่ยยากมากฝากธนาคาร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าของ RealX เราให้ผลตอบแทนปีแรก สี่เปอร์เซ็นต์ เวลาเราพูดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็เห็นได้ว่า สี่ เท่า นี่มันยังไม่พูดถึงปีที่ห้านะฮะถ้าปีที่ห้าก็คือห้าเท่าก็เริ่มน่าสนใจแล้วฮะคราวนี้มาดูในแง่ความเสี่ยงปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าเราการันตีเพราะงั้นได้ผลตอบแทนแน่ๆเพราะงั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าเนี่ยเปรียบเทียบกับธนาคารเราก็ไม่ค่อยแพ้เขาเท่าไหร่เพราะเราก็ยึดมั่นแล้วเราก็จ่ายผลตอบแทนแบบเต็มๆเช่นเดียวกันก่อนที่จะถึงปีที่หกเนี่ยเขาจะได้มาแล้วห้าปีสี่บาทสี่บาทสลึงสี่บาทห้าสิบ สี่บาทเจ็ดสิบห้าแล้วก็ห้าบาทในปีที่ห้ารวมแล้วคือยี่สิบสองบาทห้าสิบ พอมาปีที่หกถึงปีที่สิบปุ๊บลุ้นสิ่งที่เรากำลังบอกก็คือว่าเราเองเราเราคิดเยอะเราทำการบ้านเยอะผลวิจัยทางสถิติทางข้อมูลที่เรามีชี้บ่งว่าคอนโดในเมืองไม่ไม่ต้องห่วงนะมันไม่ตายมันนอกจากมันไม่ตายแล้วมันยังสร้างคุณค่าอีกเยอะ เรากำลังพูดถึงทำเลสามทำเลที่เรากำลังพูดถึงนี่นะฮะผมคิดว่าสิบปีเนี่ยเผลอๆจะซื้อที่ดินไม่ได้เลยซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีก็คือต้องไปไล่ซื้อจากโครงการเก่าคราวนี้เราก็แค่ฟังแค่นี้ก็พอรู้แล้วว่าราคาที่ดินราคาคอนโดมันจะขึ้นไปขนาดไหนอย่างที่ผมเรียนฮะว่า หกเปอร์เซ็นต์ หกปีก็ออกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละคราวนี้ก็คงอาจจะเป็นเรื่องที่ทางนักลงทุนเองในการซื้อ token เนี่ยฮะคิดยังไงแต่ผมเรากำลังคิดว่าทุกอย่างเราพยายามตรงปกเราตรงไปตรงมาที่สุดอาจจะต้องลองคิดดูแล้วผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าชีวิตท่านจะสบายขึ้นเยอะถ้าท่านวางเงินให้ถูกที่ให้เงินทำงานแทนท่าน